แต่มันกระเป๋าแล้วเหลือแต่แม่มัน
สวัสดีครับผม
ตัวขึ้นมาแล้วนี่แล้วนายกำลังจะให้ท่านพาไปแล้วนายจะลงไปรับลงพาไปรับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พังน้องอรแฟมิลี่นะครับผม
เฮ้ย
วันนี้เรา
เดินไปเลยได้ไหม
มาส่งน้องอั่งเปากลับบ้านนะครับน้องอั่งเปาของเราจะกลับบ้านแล้วเนาะ
ไปไหน
นี่ครับน้องอั่งเปาเดินทางจะกลับบ้านไปขึ้นรถนะครับ
ไปไหนนะ
นี่โอ้ยมีนี่มีควานมา ควานมาควานน้องก้าวเนาะ มาขี่น้องอั่งเปาส่งน้องเปากลับบ้านนะครับนี่โอ้ยกินกล้วยตามทางเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่แวะเวียนครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ไปไปก็เปานะเดี๋ยวผมไปรับแม่มาก่อน
ฮะ อ๋อได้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  ไปแล้วครับน้องอั่งเปาของเราครับเดินมาเลยครับ ไปวะ ไปก่อนทางเลย นี่ไปแล้วไปแล้ว
ยังไงให้มันไปก่อน
เขาจะแซงรถแซงเราแล้ว
ที่ออนิวขายไปเท่าไหร่ สิบแปด
สิบแปดมั้ง
แล้วที่ให้นี่สิบห้าได้ไง
ก็ไม่รู้เขาแล้ว
มันก็ไม่พอขายพูดถึงเรื่องแต่ว่ามัน
ครับผมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเนาะไปแล้วครับ
เปาอยู่บุรีรัมย์เนาะครับอยู่อยู่อยู่นางรองนะยายเนาะ
ขึ้นรถ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับทั้งน้องอั่งเปาและแม่แตงกวานะครับ ขึ้นรถง่ายมากครับผมขึ้นรถโอ้ยสบายเลยครับแต่ต้องหันหลังเนาะแม่เขาชอบหันหลังขึ้นรถ หันหันหันหน้าออกมาข้างด้านหลังเนาะ
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ท้ายรถ
เจ้าที่เจ้าทางเราเราเอาช้างกลับเนาะครับ ทางปลอดภัยครับผม ขึ้นรถง่ายมากครับ
นี่ครับไปแล้ว
ไม่กลัวครับผมไม่กลัวรถ แต่หันหลังหันหันหัวมาข้างหลังนะครับข้างหลังรถนะครับสลับอย่างนี้เนาะ ครับผมเดินทางปลอดภัยนะลูกอั่งเปาครับขอบคุณครับผม
เสียงดังนิดนึงนะครับก็แก๊กก็แก๊ก
ไปกลับบ้านแล้วครับ เป่าเป่าอยู่นี่ครับ อยู่ฝั่งนี้
ประมาณท้ายมีระยงนะ
ช่วยกันอยู่ครับช่วยกันอยู่
เป้ากันล็อก
ทำการ ล็อกโซ่แม่ ความปลอดภัยครับ
ล็อกคอมันมาทางนี้ด้วยนะครับ
เอาไม้ใส่ไหม นี่ครับ
ครับผม
นี่ครับ ผมด้วยช่วยกันครับวันนี้โอ้
โชว์แล้วหนุนอั่งเปาโชว์ครับ ครับผมกลับบ้านเรานะลูกครับผม กลับแล้วน้องอั่งเปากลับแล้วครับ ครับผมเชือกใหญ่คือแม่ของน้องอั่งเปาครับผมแม่แตงกวาเนาะครับ แม่แตงกวา
จะเน็ตใส่
แม่กับลูกครับแม่กับลูกดูดู
น้องเปาโชว์ครับผมขอลานะครับ วันนี้ ก็
ไม่ต้องงมหา
ก็ได้มาส่งน้องอั่งเปาแล้วและแม่เนาะ
ดี เจ็ดท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ทุกท่านเนาะครับผม
อ๋อมันต้องไปถึง
เช้านี้เรามาส่งน้องอั่งเปาเนาะครับ
เดี๋ยวมันถึงใหญ่ก้มหลายไปแล้วก็เห็นแล้ว
พ่อพรชัยหันมายิ้มหน่อยสิอ้าวยิ้มแล้วครับหนูอยู่นั่นเลย
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยว
ครับพ่อพรชัยเรา คุณพ่อพ่อพ่อพรชัยคิดหนักครับผม เอายังไงเนาะนี่เนาะ สวัสดียี่สิบท่านครับผมสวัสดีครับแม่แม่ครับ อยู่กันตอนเช้าเช้าเนาะครับ
นี่นะครับควานน้อง
ครับผมไปหามากมีนะครับโอ้
เจ้าของน้องอั่งเปาครับอยู่บน บนหัวของแม่แตงกวาเลยครับผม
คิดถึงน้องมากมีครับผม
เดี๋ยวกลับไป ประจำการอยู่ที่บ้านนะครับ
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาเขาจะไปหาน้องมากมี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ทางนี้ <laughs> ดังยูทูบเบอร์ทุกท่าน รบกวนเขาครับเดี๋ยวขออนุญาตไว้ด้านนี้ก่อนเนาะ
แกแกมามันก็เบียดข้างหน้า เดี๋ยวค่อยดูจะหมุนไปนู่นเอง
นี่ครับ เห็นไหมเนาะเห็นไม่เห็น ดูบรรยากาศ
เจ้ายืนขึ้น
ไปแล้วครับผมไปแล้ว
ไปเลย
ไปโชคดีครับโชคดี
ไปเลยเดี๋ยวเหยียบเข้ากันเองนั่นแหละ
โชคดีมึงออกมา โอเค ไม่จะไปตัดข้าง
ไปแล้วครับไปแล้วน้องอั่งเปาของเราไปแล้วครับผม
เอ้ยกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วเนาะ
บ้านมันอยู่นี่ดิแม่มันน่ะบอกแม่มันน่ะ
นี่ครับไปแล้ว
เปา
มันมันเกิดอยู่นี่เนาะ
อั่งเปากลับบ้านแล้วเปา
ไปแล้วครับผม โชคดีครับโชคดีครับ ขอให้โชคดีเนาะเดินทางปลอดภัยครับผมขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับน้องอั่งเปาของเราเนาะเดินทางปลอดภัยถึงบ้านนะครับตลอดปลอดภัยนะครับผม ไปแล้วน้องอั่งเปากับแม่แตงกวานะครับผม ใจหายครับคิดถึง คิดถึงครับผม <laughs> น้องอั่งเปาของเรานะครับโอ้ยไปแล้วครับผม ไปแล้ว